ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเฉิมมึงทำอะไรของมึงวะ
ไอ้จอร์จหนุ่มวัยรุ่นกลับมาจากเสพยา ขับมอไซค์ผ่านป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านชนบท เห็นใครคนหนึ่งนั่งลับๆล่อๆข้างพุ่มไม้กับจักรยานเก่าแก่คันหนึ่ง ไอ้จอร์จจอมซ่าจอดกึกทันที เห็นไอ้เฉิมพนมมือไหว้ท่าทางแปลกๆ ธูปไม่รู้กี่ดอก พื้นหญ้าตรงหน้ามีน้ำแดงขุ่นคลักในขวดพลาสติกขวดหนึ่ง
มึงไหว้อะไรของมึงวะไอ้เฉิม
จอร์จตะโกนถามทั้งๆที่อยู่ในระยะใกล้ เฉิมในชุดเสื้อผ้าเก่าๆมอมแมม ผมเป็นกระเซิงเหมือนไม่เคยเจอหวีมาเป็นปี นั่งทำปากขมุบขมิบท่องภาษาอะไรอยู่งึมงำ
วะไอ้นี่ถามก็ไม่ตอบ
จอร์จสบถด่าเป็นชุด
ไอ้นี่หวอนซะแล้วไอ้เฉิมมึงนี่มาท่าจะบ้าโถ่เอ้ย
ไอ้จอร์จมองหน้าไอ้เฉิมตาขวางหัวฟัดหัวเหวี่ยง
ไหว้ แม่ ย่า นาง
ไอ้เฉิมหันมามองในตาไม่รู้สึกรู้สมอะไรกับที่ไอ้จอร์จด่ามัน ไอ้เฉิมพูดจบไปอึดใจใหญ่ ไอ้จอร์จจอมหาเรื่องก็ระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่นทุ่งออกมา
<laughs> มึงไหว้แม่ยานางรถจักรยานเหรอวะไอ้เฉิม อย่า ลบ ลู
เสียงไอ้เฉิมพูดช้าๆตามประสามัน
จะมืดแล้วกลับดีกว่าวะ
ไอ้จอร์จเริ่มรู้สึกแปลกๆกับท่าทีไอ้เฉิมมันรีบสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เหมือนจะสตาร์ทติดแต่ก็ดับ และทันใดนั้นเองมอเตอร์ไซค์กระชากพาไอ้จอร์จแล่นฉิวไปทันทีออกมาสักสองร้อยเมตรมันก็ต้องตกใจตาค้างเมื่อหันไปมองเห็นไอ้เฉิมปั่นจักรยานตามมาทันอย่างน่าอัศจรรย์
เฮ้ยมาไงวะ
ไอ้จอร์จหันมองคอแทบเคล็ดแล้วยิ่งตะลึงตาแทบหลุดเมื่อจักรยานเก่าๆคันนั้นแซงหน้าไปอย่างไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยไอ้เฉิมมึงแซงหน้ากู
ไอ้จอร์จสบถด่าอย่างหยาบคาย
กูบิดร้อยกว่าแล้วมึงยังตามมาทันอีกเหรือวะไอ้เฉิม
ไอ้จอร์จโมโหสุดขีด
มึงมึงหยามศักดิ์ศรีกู
ไอ้จอร์จบิดสุดแรงเกิดจนวิ่งมาตีคู่กับจักรยานไอ้เฉิมได้
เฮ้ยไอ้เฉิมมึงไม่ได้ปั่นมาเหรอวะจักรยานมึงมาเล่นเอง
อยู่ๆไอ้จอร์จก็ดีดตัวจากมอเตอร์ไซค์ลอยวืดโฉบออกมานั่งคร่อมซ้อนจักรยานไอ้เฉิมหน้าตาเฉยรถมอเตอร์ไซค์ล้มลงข้างทางแล้วจักรยานไอ้เฉิมก็จอดเอียดพอดี
<laughs>
เสียงไอ้เฉิมหัวเราะดังสนั่น แล้วมันก็บิดลำคอหันหน้ามาทางแผ่นหลังของตัวเอง ประจันหน้ากับไอ้จอร์จในระยะประชิด
เฮ้ย
ไอ้จอร์จตะลึง ตกใจหงายหลังตกรถจักรยานทันที ในจังหวะที่ไอ้จอร์จหงายหลัง ไอ้เฉิมก็ลงจากรถจักรยาน ขับมอเตอร์ไซค์ของไอ้จอร์จแล่นมาชนไอ้จอร์จเข้าอย่างจัง
มึงขับรถชนกูตาย มึงก็ตายเหมือนกูแหละไอ้จอร์ดไอ้สัตว์หมา อ้าว กูตายแล้วเหรอ ก็เออสิวะ เมื่อเจ็ดวันก่อน มึงก็ตายกลายเป็นผีพร้อมกับกูนี่แหละ